สวัสดีครับ ตอนนี้พาทุกท่านมาถึงสุดปลายรางของเส้นทางรถไฟสายน้ำตกกันแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือป้ายหยุดรถไฟน้ำตกไทรโยคน้อย อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีครับ ตรงนี้อยู่เลยจากสถานีน้ำตกมาประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เดินมาก็ได้ หรือจะนั่งรถสองแถวมาก็ดีนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย รถไฟขบวนธรรมดาเขาจะหยุดสุดท้ายที่สถานีน้ำตกเท่านั้นครับ ส่วนที่นี่จะมีเฉพาะรถไฟนำเที่ยวมาจอดให้เราได้เช็คอิน ถ่ายรูปกันเท่ๆ ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ และถ้าเดินเลยไปอีกนิดก็จะเจอกับของดีครับ นั่นก็คือหัวรถจักรไอน้ำหมายเลข เจ็ดศูนย์สอง รุ่น ซี ห้าหก จากญี่ปุ่น ที่ถูกนำมาใช้จริง บนเส้นทางสายมรณะสายนี้เลยนะครับ ฟังแล้วขลังแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้มันไม่มรณะแล้ว มันเป็นมุมถ่ายรูปที่แสดงให้รู้ว่ามาถึงปลายรางแล้วนั่นเองครับ เดินต่อจากรถจักรอีกแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงน้ำตกไทรโยคน้อยแล้วครับ น้ำใส ไหลเย็นน่าเล่นสุดๆ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม น้ำตกจะกำลังสวยเลยครับ ขอบอก ที่น้ำตกไทรโยคน้อยก็ครบเลยครับ ทั้งร้านอาหาร คาเฟ่กาแฟ ร้านค้า ห้องอาบน้ำบริการ และมีรีสอร์ทไว้ให้นอนเปลี่ยนบรรยากาศด้วยครับ ถ้าใครอยากฟินเต็มๆ แนะนำเลยครับ ขึ้นรถไฟนำเที่ยววันเสาร์ค้างคืนสักหนึ่งคืน ตื่นเช้ามาดื่มกาแฟริมน้ำตก แล้วค่อยกลับวันอาทิตย์ โรแมนติกยิ่งกว่าหนังรักเลยครับ